And just hope
โอ้ หลังจากท
that you're competent enough to handle the task of getting it back online.
ี่ โอ้ อ่ะนี่เป็นท่าน ที่สามแล้ว
You're gonna need to find a stalker in order to access it.
ผมทำใหม่ นะ
If you come across any generators blocking the route, take them out.
สอน part แล้ว part แรกนี่เล่นห่วยมาก part ที่สามเอ้ย part ที่สองเนี่ยพูดผิด ผมแค่จะพูดเลย พูดน้อยมากเลย แล้วนั้นท่านที่สามเนี่ยผมจะพูดให้เยอะที่สุด เออแล้วผมมาพูดอะไรดีอะเอ๊ะ เพราะอะไรต้องพูดดีแหละเพราะท่านก่อนนั้นนี่เลื่อนเลย เออนี่อาถรรพ์เว้ย เราเราเราทำให้ตัวรูปรูปข้อของผมก่อน ให้ทำลายบาเรียสีแดงนี้ แล้วเราไปไหนไม่ได้เลย เอ้ยยุ่นน่ะ ตัวทำลายตัวผมมาดิ นี่ไง เอ้ยตายแล้วนี่ไงตายแล้วทีนี้ผมต้องพาตัวผมไป ตัวน้อย สุมนท่าตัวทำลายนั่นเร็วขึ้นแล้วครับพร้อมตัวน้อยโอ้ผมตัวขึ้นไม่ลงโอ้ยโอ้ยไปทางไหนผมเลือกไว้ดิ ไปโยนโยนผ่านแค่เล่นตัวโยนครับนานๆที ต้องทำลายหลายอย่างเลย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เราต้องรีบ ทำลายได้แล้ว เราต้องรีบเลย โอ้ยไอ้อาร์มลูกโอ้ ไอ้คนนี้เป็นพวกของมนุษย์แล้วครับ เฮ้ยโอ้ย ชนผมใหญ่เลย โอ้นานเท่าครับ เจซอมบี้ช่วยผม อะไร แต่อ้า สม ลูกน้องออกมา ดีมาก ไอ้ลูกน้องผมลุยได้ ไอ้ตัวคนนี้คนเดียวนะโน้ตไง มันวิ่งหน้าเสียดมากเลย ผมเตะซอมบี้นะต้องต่อตัวคนนั้นได้แหละ โอ้ยเตะเฮ้ยดอกเออ โอ้ยโอ้ยหมาลมหมูนะ เออแย่แล้ว คนมันมาใหญ่เลย อะซอมบี้นี้ล่ะออกมาเพียบเลย เอาตายอนาถเลย เออด่านนี้โสดนะผมไม่ค่อยรู้เพราะอะไรนะ โสดเพราะด่านเนี้ย โอ้ยแต่เออ นี่ไง ตายหมดเลยโอ้ยโดนตัวที่ผมเสกมาท่าตัวเอง โอ้ยโอ้ เสียเท้าตอนนี้ไปอ่ะเริ่มเงียบอีกแล้วเหมือนเท้าตอนเลย บาลีนี่หลายอันมากเลย โอ้ยอามแต่ได้หน่อย โอ้ ดูน้องผ้าแต่ตาเร็ว เดี๋ยวผมต้องไปเอ่อกระตุกร้อนชอบเลยไอ้ตัวที่เราเราเจอตัวเนี้ยเห็นไปไม่ได้เลย เดี๋ยวผมไม่ให้เสียเวลาผมจะ ลองเพื่อนลงต่อด้าน มีอะไรหรอ เอออ่ะอ้อย จะเท่าไม่ได้เหมือนเดิมเลย ผมที่ได้ ต้องใช้ตัวโยนแล้ว นั่นนี่หลายที่เลย อาโยนไป ขึ้นทางนั้นแหละ อีทีนั้นตัวผิดหรือตัวผมออกเฉยเลย เขาทำลายทั้งหมดผมก็ไม่สามารถไปไหนได้แล้ว นั่นน่าอยู่ตรงนี้นะ อ๋อเล่นเป็นตัวยูนี่ก็ อ๋อไม่ใช่ฮะ อ๋ออยู่ไหนไม่รู้นะ เฮ้ย ไปยุนมาเฮ้ย ตบยุนเร็ว เฮ้ยเออแต่ตบไม่พอหรอก งานเข้าสีประตูตั้นหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย มันนานต้นนี้เลยเว้ย นี่ไง โอ้นาใหญ่เลยไอ้อ้อมโอ้โดนตะตอนไฟฟ้าเรียบร้อย แล้วออกตรงไหนเนี่ย ประตูเต๋ออย่างเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะโห่นะผมไม่อยากเสียเวลา อ้าวโอเค ที่แท้ไอ้นั่นโดนติดอีกรอบนึง ผมไม่ว่าติดใหม่อีกท่านหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ใจตรงนั้นได้แล้ว อ้าวลูกพ่อตามพ่อตามพ่อเลย ก็ครับคุณพ่อเทครับไปเลย ต้า เฮ้ยโอ้ สม ไอ้พวกนี้สู้ยากนะเลยถ้าผมได้อยู่สายพวกเขาจะสู้ง่ายนี่ เออได้เด้ โอ้โหที ผมจะอยู่สายคอมไบอ้าวเฮ้ยมาใหญ่เลยเว้ย เยอะแยะหมดเลยซอมบี้ตัวใหญ่โผล่ในร้านก่อน เฮ้ยเฮ้ยตัวใช่เหรอนี่เลยเฮ้ยโอ้ โหอันนาเลยซอมบี้ตัวใหญ่ อ๋อยเอาเวรตามเรา save ตัวไหนเนี่ย เฮ้ยลืม save ไม่แน่ละ มัวแต่ไอ้นู่นนี่อ่ะลืม โอ้ยนานแล้วผมไม่ชอบเลยผมเผลอลืมเลยมัวโดยเออ เอาแต่ยังดีเว้ย โอ้ยโดยอีกรอบเถอะ เออตอนไฟฟ้า เอาโดนซะบ้านนี่ไงนี่ไง เฮ้ยต่อยใช่เหรอ เออโอ้โห เออนี่เหรอนี่นายโอ้ยพวกนี้นี่สู้ยากมากเลย อ๋อแท้ต่อไปเลย แล้วก็ถ่ายรูปไป โอ้ยเสียไทยร้อนไม่รู้อ่ะ ว่ามากเลยมันร้อนอย่างเงี้ย
You're not gonna get through those doors.
ไอ้อาร์มจะพูดมาก
Find a secondary route to the stalker.
เลยแต่นี่จะทำลายแผน ตามของพวกนั้นเร็วเข้า
It's too bad I'm not there with you.
เร็ว
My toothpick works like a charm.
ฉันง่วงนอนอยู่ด้วย เออรู้แล้วนะไอ้นี่เราว่างมากเลยจะไม่ทำอะไรเลย โอเคครับผมก็ อ่าประตูท่อนลมอยู่ตรงนี้ ไปเลย นี่ตอนที่แรงมากเลยเออตายตายตาย อ้าวตายแล้วครับทอน เออผมตัวนายผมนอนแล้วดีหน้าลูกน้องของท่า ดีนะทนเลย จะรีบไป นี่แน่พอใจหน้าลูกน้องของท่า เสียดายเราต้องจากกันชั่วคราวหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับผมก็ มันต้องโหลดเลยเออง่ายดีนะเออ เออโอเคครับก็มันก็ยากครับเราต้องใช้ไอ้ตัวนั้นให้เป็นผมเสียดายผมจำชื่อนั้นไม่ได้ผมเรียกรูปยุน <laughs> ยุน เกมนี้สุดตอนนี้แดดทอออฟด้วยครับคือเล่นออนไลน์อย่างเดียว อ่ะ เตาหัวหน่อยเกมนี้ทัดเอ่อห้าไนสองโหมดนี้คุณไอเห็นทีต้องคนเตีหน้า คือตีไหนถึงได้เห็นน่ะ ผมลงตอนตีไหนล่ะนะ เออเดี๋ยวผมต้องไปเที่ยวอีก อ๋อผมเล่นนี่ไม่ลงวิดีโออะไรตอนนี้นะ เมื่อผมเล่นมาสองรอบผมเลยรู้แล้วทำยังไงต่ออ่ะก็ไอ้นี่เลย ไปเลยโอ้โหทำลายเรียบร้อยเลย
Where do you think you're going? You can't get to the stalker from there. It's a dead end.
ไอ้อาพูดมากได้
That's where the Combine keeps some of their tech prototypes.
เดี๋ยวก็ยึดฐานมา ได้ได้นะ
Whatever you do, don't break anything.
เออรู้แล้วนะ พายพวกนี้เนี่ยเลยอ่ะ เอออ้าวพอดีเลยความตั้งใจจะพูดเสียงดังผมนั้นไม่ค่อยดีนะอ่ะไม่ค่อยดีนะตอนนี้แต่ว่าอ้าบ่อยหน่อย อ๋อเราทับตามเลยสิแหม โอเคครับ เก้าทีแล้ว ผมพูดนำมาใหญ่เลย ผมก็เสกซอมบี้สักเอ่อหนึ่งตัว ต่อแล้วก็ เป็นเพื่อนเล่น เฮ้ยเสกซอมบี้ได้เฮ้ย ผมมันติดไอ้นั่นอยู่อ่ะ เออผมว่าทำอะไรต่อเนี่ย อ๋อเปิดตู้ก่อน ติดตู้เลย นี่แหละเราจะเปิดสวิตช์ตัวนี้ เอามันเปิดซิไม่ได้อ่ะอ๋อไปนั่นต่อ อ้าวเฮ้ยอ๋อได้แล้วดิเฮ้ย เจอนี่เหรอ เจเอได้ เดี๋ยวได้เป็นพอตอนนี้ เดี๋ยวเราฆ่าศัตรูก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไอ้ออม เฮ้ยเฮ้ยรู้จักผมหมดเลยเว้ย โอ้ย ไอ้คุณจะมาเหรอวะ เดี๋ยวโดนตบเตียนแย่เลยอ่ะ เพิ่มซีต่อ อ๋อเพิ่มไม่ได้อ่ะต้องตดไอ้นั่นต่อ ลืม ท่าไอ้หมดตอน นั่นนี่นั่นท่าผม เอ๊ะ พอหมอนั้น เอเราก็ ส่งลูกๆของผมไป เอาไปแล้วเอาตัวน้อยผมเดินขึ้นอยู่ขึ้นยากขึ้นเย็นดินเอาไปเลย ขณะนี้ตื่นตอนยิงใส่ผมด้วย ทีนี้ต้อนไม่ได้นะ ก็ ไปเติร์จะมีนั่นต่ออีก เออไม่ใช่ดิ อ๋อต่อยนั่นได้นะผมลืม นายต่อยนี่ได้นะ ล้อล่าเลย โอเคครับตอนนี้ก็ ยาวนานมากเลยสำหรับเกมนี้ สามทีเหรอไปเลย พอมาแล้วเฮ้ยอ้ามเออเออโดนยิงอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรมาก แล้วผมยืนต้องอ้าอย่างเดียวเลย โหโดนหลายชั้นมากเลยครับเนี่ย เนี่ยพวกนั้นบุกยึดฐานผมหมด โอเคครับตอนนี้ โอ้แย่พวกมันมาใหญ่เลย อะไร นี่ไง เอาลูกพ่อไปเลย ลูกพ่อลุยพร้อมตัวนายพร้อมลุยครับตอนนี้ อ๋อไอ้นันนี้นี่ตั้นอยู่อ่ะ เฮ้ยลืมไปเลยว่ะ เอาแล้วผมทำยังไงเนี่ย เอาแล้วโอเคเลย ไปได้แล้วคราวนี้ ก็ค่อยๆหาครับ ไปทำลายเลย แต่แล้วเราก็ไปตัดระบบใหม่เลย เอามาเติมใหม่นี่ได้อะ อ๋อนี่หรอ โอ้ย ติดติดทะเลตาย ทีนี้เราก็สามารถเติมต้นตาลของเราเองได้แล้ว ตอนนี้พวกนั้นต้องเริ่มมาแล้ว พร้อมสู้ได้เลย แน่นอนแล้วเพื่อความมันซอมบี้ต้องออกมาออกมา อะไรนี่นาย นายผมกินแท้ๆเลยนี่นายอะไร เฮ้ยตุ๊กตา โอ้ยเต๋อโอ้ยโอ้ย ไอ้พวกนั้นก็มาด้วยเลย โอ้แย่แล้ว เอาเลยตีนไป โอ้ย โอ้ยเล่นนาหายมใหญ่เลยโอ้ย โอ้ยแต่อ้อมเดี๋ยวจะฆ่าแต่โอ้ยแต่โดนฉันฆ่าก่อน ทีนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว ยังไงต่อก็ ไม่นั่นไม่ค่อยรู้แล้ว ระบบก็เติมมาสมบูรณ์แล้ว พอน้ำผมได้เสียแล้ว เออตรงนี้เราไม่มีอะไรแล้ว ก็ บทสรุปไม่เหนียวลุยเองนะอ่ะ ตรงนี้คงไม่มีอะไรอ่ะอ๋อ ไม่รู้ตื่นเว้ย เออ อันนี้นะโอเค เจ็ดนาทีแล้ว ตอนนี้เราขึ้นลิฟต์ครับ ขึ้นลิฟต์แล้วโอเคครับเราต้องไปข้างบนต่อ เออ ไม่แน่ใจเป็นชั้นผมต้องขึ้นไปเหรอ โอเคครับผมก็ ไม่รู้ไปไหนต่อว่ะ ตรงนี้นั้น ผมหมดเวลาละ เอาเลยครับก็ เออถ้าเทียบกับสองครั้งที่ผ่านมานี่ถือว่าเร็วที่สุดแล้ว เออแต่ทีเหรอก็ เหลือสัก ทำสักหนึ่งสองสามเออทำอีก สี่นาทีแล้วกัน ผมทำอย่างน้อยก็ให้ถึงยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะโอเคครับก็ โอ้ย อ่ะ ไม่ค่อยมั่นใจตามพูดแล้วตอนนี้เดี๋ยวนี้ผมเริ่มรู้สึกผมพูดพูดเบาจนไม่รู้ตัว ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก เทเราอยู่ด่านใหม่แล้ว เอะสุดผมกลับมาที่เดิมหน้าตาเนี่ย เออใช่เถอะ มันจะที่เดิมต้องไม่ใช่หรอกเพราะที่เดิมผมเคยรู้จักมัน อย่างนี้เราได้เสิร์ชแล้ว ท่านจะเสิร์ชศัตรูไง ทายนี่ไอ้นี่นำผมไหมเนี่ย เพื่ออะไรของนายเนี่ยเอาเทครับต่อ โอ้ยเปิดประตูเร็ว โอ้ยนี่เป็นกุญแจครับ เฮ้ยแต่โอ้ยพลาดแล้ว ตอนเลเซอร์เลยออฟตัวหน่อยโอ้ เอายังไงต่อเนี่ย เอามันไปไหนล่ะ ไหนเราแต่คนนั้นนั้นเออมีที่เดียวนี่ นันไดลิฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคครับก็ตามเข้าไป อะไร นี่ได้เลเซอร์ใจมันห่วยเลยว่ะ ตรงนี้เปิดอ่ะ ถ้าอย่าบอกนะให้เรา อีกยาวนานอ่ะ พอดีทุกคน ค่อยเจอกันใหม่ท่านหนึ่ง ใน พาร์ทถัดไปนะทุกคนนะ ไปต่อนะทุกคนนะ ไปนะครับ เออ